อีก 24 ชั่วโมง ทุกภาคเตรียมรับมือฝนชุดใหม่ ภาคใต้เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมาก ไทยตอนบนรับฝนปนหนาว ระวังพืชผลทางการเกษตร จากการแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาพบว่าบริเวณประเทศไทยของเราจะมีฝนเพิ่มมากขึ้น บางพื้นที่ต้องเจอกับฝนตกหนักถึงหนักมากในบริเวณภาคใต้ จากอิทธิพลของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออก ประกอบกับจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างจะเคลื่อนตัวผ่านปลายแหลมญวน อ่าวไทยและภาคใต้ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักหลายพื้นที่ และฝนตกหนักมากบางแห่ง ในช่วงวันที่ 11-13 ธันวาคม 2568 โดยจะมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ ส่วนมากในบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ระนอง พังงา ตรัง และสตูล ส่วนบริเวณพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมาก ตามโมเดลแสดงเป็นพื้นที่สีแดง ซึ่งจะมีปริมาณน้ำฝนตั้งแต่ 91 มิลลิเมตรขึ้นไปบางแห่ง อันได้แก่จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส หลังจากนั้นในช่วงวันที่ 13-16 ธันวาคมบริเวณภาคใต้ตอนล่างยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง และฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ตรัง และสตูล ส่วนบริเวณประเทศไทยตอนบนในช่วงวันที่ 11-13 ธันวาคม 2568 ได้รับอิทธิพลจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกทำให้มีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวร้อยละ 10-30 ของพื้นที่ ในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันออก ส่วนภาคเหนือคาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20-40 ของพื้นที่ อาจมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ในช่วงวันที่ 11-13 ธันวาคม ตามโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF จะเห็นได้ว่าบริเวณประเทศไทยตอนบน ในภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวอยู่มากที่สุด หลังจากนั้นตั้งแต่วันที่ 14 ธันวาคมเป็นต้นไป อุณหภูมิจะปรับขยับลดลงจากอิทธิพลของมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีน จะแผ่เสริมลงมาปกคลุมอีกระลอก เตรียมรับอากาศหนาวเย็นได้เลย ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพในช่วงที่สภาพอากาศแปรปรวน พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเตรียมการป้องกัน ระวังผลผลิตทางการเกษตรเสียหาย และยังคงเน้นย้ำให้ติดตามอัปเดตสถานการณ์สภาพอากาศอย่างใกล้ชิด